เมื่อนี้น,นาอกะเป็นมือที่แบบว่าได้มาเจอสาวลาาทั้งสามเอทั้งสองคนเลยเนาะก็อย่างที่เมื่อกี้นี่แหละอันน้องน้องก็ได้ว่าความในใจของเพื่อนไปเนาะว่าเออทั้งครอบครัวอย่างเพื่อนนีนะกะแบบยังบอมีอย่างสินาะเพื่อนก,ไนไนอกน็ได้มาสู้ชีวิตอยูใยอยอยย่ในไทยเนาะทุกคนได้มาสู้ชีวิตอยู่ในไทยอายุสิบเก้าปีอายุสิบเก้าปีมาสู้ชีวิตอยู่ในไทยเนาะเพื่อนก็บหากับมาอยู่ในไทยเพื่อนกับแบบ อ,อ,อยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นสินะอยากให้ชีวิตตัวเองแบบก้าวหน้าไปสินะคนก็เลยแบบเออมาแ์อยากแ์ประสบการณ์จากพี่นุชววาสินะเออหนูก็ได้แบบแนะนําน้องไปะะอะไรเนาะยังบอกไปอะไรว่ามันก็อยู่ที่ตัวเฮาขนาดนั้นเน้วหนึ่งเลยก็คือจังหวะขอชีวิตแล้็โอกาสเฮาก็จะต้องหาอันใดที่มันดีกับตัวเฮาเองเขาก็หามาให้ตัวเองโลดเลยเนาะ เขาจะไปแค่คำว่าของคนค่ะนะเขาจะไปแค่คำว่าของคนหลายมันกลับได้เดี๋ยวเขาย่างมาทางนี้นะทางนี้เป็นเพลนเขาย่างมาทางนี้ย่างมาทางใา้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะไปกินเฟอร์ก่อนหิวแล้วนี่พักกันย่างไปแต่ที่นี่วิวดีมากอ่ะว้ายวิวดีจังเลยค่อยไปส่วนส่วนเบนจิติยัง ยังเลยสวยมากแมนบอกเฮ้ยเฮยทำไมต้องไปแล้วเ่ยเดี๋ยวเมื่อหน้าไปไปเลยพี่พี่พี่ไปแล้วพี่จะติดใจเหรอเป็นส่วนที่หนูชอบมากเลยที่เขาขี่เป็ดนั่นบอกใช่จิตใจกลางกรุงด้วยอ๋อโอเคไปกินเฟอร์ก่อนตอนนี้เราก็กำลังสิไปกินเฟอร์เนาะทุกคนอุ้ยหัวคือนรีบแถวละ ไปกินเฟอเขาเปียบตากันย่างไปอยู่ไทยนี่แบบว่า ทิวไทยเปนแบบสะดวกสบายขนาดลงมาจากเอ็มาทีแล้วกันยางยางไปกับฮอร์ทักเกี่ยวถ้าบม่อยากยางก็นั่งบินมอไซต์ไปใ่ไหมพอาซาว่ามาเที่ยวไทยมากินเฟรชบนไทยนะครับทุกคนในสิมาถามคุณกู้งซื้อมาถือกองร้อนเป็นกองร้อนบ่พขอกองร้อนบ่อก็ว่ากองร้อน ตอนนี้ยุ้ยใส่อยู่ประเทศไทยอ่าเห็นกล้องร้อนนี่พอบ่เห็นเห็นแต่ตำรวจเห็นมันบอกต่อโอ้บ่มีนอ่าสิมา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 วนไหยน้ำเอาอืมบ่บ่ผมมีเลยเห็นกล้องบอบ่อเห็นบอเห็นตอนนี้อยู่ไใสอยู่ประเทศไทยปลอดไพ่ปะสอดภัยสะดวกสบายปะแมนเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อจะสองทุ่มแล้วแต่ว่าแบบ ยังสว่างสบายของกินแล้วก็ถือว่าปลอดภัยสะดวกสบายใช่บ่มีไผ่มากวนใจแมนบ่มีกองร้อนมาไทยเงินบ่มีบ่มีแม่บ่มั่นใจบ่มั่นใจอยู่มาเจ็บปีสิปีแล้วเนาะสาวนะครับทุกคนน้องดอนแล้วก็น้องแซงอ่อนแล้วก็น้องนุ่นสาลาวนะครับเพาจะไปใช้กันม่ะเนี่ยใช้กินเฟิร์สไปกินเฟิร์ไทยแต่เป็นตัวนี้อยู่แมน เจ้ยของกินเยอะมาก,ก,มากคือที่ไทยนี่แบบของกินหลายแหง เทไทยแบบสว่างสวัยขนาดไฟสว่างตลอดย่งางไปกะยางาไปกะแบบสะดวกสบายเนาะของกินของมากกันลายลายของกินลายแหง เบ่งโบาจาักน้ำปงโบาจักน้ำปันใาสา่กรอกเนี่ยของยูคงกินหลายขนาดเลยยูไทยนี่แบบโมต้องห่วงเพราะว่าของกินเพื่อนบได้แพงเนาะของกินเพื่อนแบบขายราคาแบบว่าเฮาจับต้งได้เอียนสินะเห็นบอกน้ำปงน้ำปันแบบซ,ซูซ้งซูซิเอออันนี้ราคาโบแพงเด้อ สิบบาทยี่สิบบาทแต่วันนี้เขาจะมากินเฟอเนาะมากินเฟอลาวดูไทย ก็จะเป็น้านเฟอร์ลาวอยู่ในประเทศไทยนัย่นเองอุ้ยคนหลาย,ลายคนหลายแหง้งคนเ,น,เ <c oughs> <า>นื้อกับบ้านได้แล้วเออเลยเลิศเลยเนี่เนี่ยมีเฟอมีเค็ปเตียบมัม่วงอันนี้ก็เคยทีเด็ดเลยกะปิกับอันมะเขือกับมะกทัวผัก แต่มันต้องมีผักเสริมรวมบาทเข้ามาเนาะผักเอียงก็อันเสริมรวมพักหอมมาหน้าพักหอมลาบบอกแมนแมนหอมอ๋อผักเอิญเอิญพักเอียงก็เสริมรวมเสริมรวมแล้วก็หอมลาบเอาไปลองอย่างอันมเซึนเขาเปียกบอมี เอาข้าวเปียกเนื้อน้องนองข้าวเปียกเนื้อน้องไปนอนข้าวเปียกเนื้อข้าวเปียกหมูน้องน้องนวข้าวเปียกหมูเอาข้าวเปียกหมูสองข้าวเปียกเนื้อสองจ้าค่ะไปหาที่นั่งก่อนคนหลายอ่ะ อันะะอน้ำเปล่าปะน้ำแข็งมนี่แล้วหรอ อยากกินน้ำโคกมีบอสเอาโคกเอาโคกซีมีไหมซี็นซีหนึ่งยาีหึงอยากแบบซีจะได้ฟุงแ่บบอ, <c oughs> อยางบทานไดซีมยางบทานไดซิมอาซีมนำ้ำซุกก่อนป๊า คืออยู่ราวเลยใค่ไข,ข่เราเราลองซิมนำ้ำซุกะปกันูุรเดียวกันป้องอนัวมาก อ่าน้องน้องน้องรถชซี่อ่ะซเป็นอย่างเป็นข้าวเปียกข้าวเปียกน้องแตงกอนเดชน้องแตงข้าวเปียกหมูข้าวเปียกหมูราคาห้าสิบบาทน้องห้าสิบบาทเองเหรอข้อเก็บเปียกแมนค์ห้าสิบบาทเฟอร์แมนค์พรมกินน้องงมกัโอู้น้องงมกินปีกร้ายหน่อยเป็นคนแซ่บเนาะมาแบบนึงจะมาจะมาพรมกันโอ้แล้วก็มีซับข้าวเปียกอันนี้มันดีได้บองนี่นะครับรวมกันข้าวเปียกเอาไปนี่ก็ได้ข้าวเปียกเนาะ อันนี้ก็คือทีเด็ดเลยมะเพ็ดมะเพ็ดเจียวคือสีของซาลาวแบบีใส่ผักด,ดีในไทยย่งสิแบบยังไม่เข้าอยากเนาะคือคือขาวาเนาะคือขาวาแบบ เขาก็น่านากลัวสินะตะยานแต่ว่านี่ก็เป็นจริงเล้วบอกัวยเป็นบริจิตตแบบนั้นนะครับเาะว่ายังไงยางในบ้านบ้านเท่าเป็นแบบบ้านเนลเวลเฮลาเจาจอกีเดียวมาเท่านั้นนะครับทยากในแบใส่ใจยอ้าวเขาเจ้าูมีอันอ๋อพีเรสซอดพีคกินเปิดต้องสุดซอสพิคเลย

เราเ่าต้องกินข้าวเปลี่ยน,นเยนาะที่เด็ดเนาะเขาถามว่าเป็นอย่างคือใส่ริกหลายแค่เพราะว่าเป็นคนแซ่แบเกิน <laughs> ไปันึงเพราะว่าเขาแซ่บเกิน เป็นหอหอมันต้องแบบนี้ขาดนี่ยบ่ะมีพริกอันนี้พร้อมพริกอันมะเขืออันจี นี่คนลาวเวลา,วลากินข้าวเปียกนี่มันต้องมีกะปิกับมะเพ็ดมักเพ็ดมัก็ะจี เอ้กินให้เบิ่งไหมแซ่บเกินโอ้เจ้ากูเผ็ดแท้ <c oughs> มาเป็ดกับกะปี่เลยสุดย,ย,ยอดแล้วเดอียวรู้เลยว่ากินเผ็ดแม่ พ่อเราเป็นคนแซบเอ้ยอืมไอ้หน่อยกินให้เบิงไง ลบเอามือเอามือ <aún> ยุกเลยเหมือนมารีวิวตอนนั้นน่ะน้องนุ่นอืมนีเป็นแต่แซมบองเยอบมากสีจันน่าบิสมุทบรรยากาศ อเอาผู้ด็ก okay. กัด okay. อัน okay. นี้เอาไปถ่ายเยอะนี่วเคสไมเคยเจอคำแตมไหนแบบหลายไม่เคยเจอคำถามดีบบอคำถามมาคำถามที่แบบ เวลาอยู่บา้านก็สินะแบบข้อแม้ห้าขาเจ้าจิบชุดยาสินะ้าวอลเ,เดี๋ยวมันขึ้นยาทำยังเ่ม็สนะแล้วแบบคู้ทาวที่เป็นแบบุณยิ่งสินะเจากะิบอกว่กกาเจ้ากะิบอกว่าโอ้ยบะม,มักไม่มีหละแหงสิได้ระวังในผัวันระวางในผันว,ผวผสุปยาเด,อด้อเนอียงาวตัวเองมันตุยตุย,ยงเลยบอกว่า น้องก,กับ,บ่ัเอาคนซูปยาเลยนักหาได้ไอ,อ้สิ่งนไม่เคยเจอบอกเพราะว่าเพราะว่าที่ที่บ้านเอยียนี่แบบอ่นบ่ค่อยมีคนซูปยาเลยผู้เท่านะนิะหน่อยมา,าทางแบบ จะเคี่ยวหมากอะมีไม่ใชงแบบว่า <I S 2> ดูดฮีดแบบอังที่เป็นบังไม้เห็นมันบ่ทรา,ายทรายอะทแบบสพี่คนเราสุดอยาบพุกงยาแบบนี้บ่<อ>แม่นดูคนอบอ,อมาักินหยาอ๋ออ๋อเวลาเข้าไปงานดวงงานดอกสินะอ๋อ ไม่ไม่เคยเจอแต่ไม่เคยพูดบ่เคยบ่เคยเบ้านะ <c oughs> ย่างนี่เขาจะเบ้าให้เพราะว่าให้จำเนือบางบางทีนี่เบ้าเบ้าอย่างเบ้าแห้งกัะนะอันนี้ด้วยต้นตแบบแต่คนมามากเนาะกระชับเป็นต้นตงแลยว่ะเอ้ยเออเขาบอกได้แบบมันเหม,ม็นเหมืนแบบเป็นรูปอันให่ให่เดี่ยวบ้านะมันเหม็นอืนนี้แล้ววะเอย ว่างในผัวอันที่ยาเด้อซุปยาเด้อประเี้นชื่อว่าเพราะท่นบ่มากเนาะอะไกันหลาที่แหละยู่บ้านทางนะเขาไม่ค่อยมีกฎน่นทั้งที่แบบซีมันทามหรือว่าซีอย่างหม่ยังยุบยงกลักไปแต่ที่จริงอ่ะการสูปยาแบบซุปจะซุปนะ บอลยู่สาธารณะองอย่างนี้นะใช่ไหมล่ะมันก็รบกวนคนอื่นอยู่ไทยนี่เขาห้ามไดเลยยเลาวนี่บ่มีแมนเขาจะบ้านนอกเขาเนี่ยแมนเขาจะมีแบบมีกฎมีเกณฑ์ของเขาแบบบอลใดห้ามสูบบอลใดสูบได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมานี่นี่จะสูงแบบทุกวัู่สูงก็ลามลามมาะมีก้ออีกยังแบบูวเด็กน้อยหรืออีหย่งไปเลยอเขาบ่ส่วนมันมีเด็กน้อยอยู่แบบยามมาเด็กน้อยเป็นแม่ปีกอสูไปเลยการดแก็เลยคิดว่าแบบ ใหญ่รอดมาได้ไม่ดีเดินกันไหนะแล้แก็อย่างว่าล้วตัวเองบางคนมักกินยาญ่ลเวลาคนไหนทุบยาดิคือจะย่างหนีเลยอาปอเ่าเมนคอกันแมนแล้วก็ครอบครัวกับแบบพ่ออีหยังกับเดสูมาแต่ว่าใหญ่มากแล้วกันิ้อายท้ด้วยอือเฮ้ยไทยอ่า เดี๋ยวไปตัดลงไปตัดออกก็ได้ตัดรถกรไดนะคุณไยังกมได้เรื่องการขับขับรถก็คือกันอยู่บ้านเท่าเนี่ยคันที่ข้ามทางเ่ยโอ้ยหน้ามันสิจอดให้เ่ย ตอนนี้กินอิม่มแล้วอิ่มหลายมานี่แบบทั้งวันเลย <c oughs> ย่างทั้งวันเลย <c oughs> <c oughs> น้องเข้ากับซีคอโตกลับบ้านกับซองก่อนเนาะตอนนี้ค่ะกินอิม่มแล้วเดินทุกโคนน้องกะซีคอโต กลับบ้านก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย